สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับเราพอเพียง พาพี่น้องมาอยู่กับ ตลาดนัด บ้านหนองขาม นัดกำนันพ่อแสงทองพี่น้องพ่อกำนันแสงทองพี่น้องเด้อเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสครับ วันนี้กับบ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวไหลพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน พ่อกำนันแสงทองครับตรงกับเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาอยู่ว่าจะมาถามราคาเบิ้งว่าเป็นยังไงครับ แต่ห้อยก็กำลังย่องงัวควายเข้ามาครับมันมันมันเศร้าอยู่ครับพี่น้องเมื่อเนี่ยท่านได้เข้ามากันหลายมันใด ถามเบิ้งว่าราคาจะเป็นยังไงเนาะ <coughs> พ่อหมานพ่อหมานมาแล้ว พ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม ถามได้เพียงอะไรแม่งามๆเนี่ยแม่ สายหูเนี่ยบามันตัวเนี่ย เนี่ยเนี่ย อืมบามันตัวเนี้ย พ่อหมานสวัสดีครับ ได้มาสามตัวเต็มมือเนี่ย
ครับ
สามสาวเลยเนี่ย
ครับเฮียน
โอ้สาวเท่าไหร่เนี่ยสาวเนี่ยสาวตัวแรกเนี่ย
สามพันครับ
หมื่นสามพัน
ครับ
ตัวเนี้ยกลางนี่เด้
นี่สามพันห้าครับ
สามพันห้าหมื่น
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้สองพันครับ
สองพันห้า
ครับ
สองพัน
สองพัน
เอาสองพันซื้ออ๋อเบอร์มาครับ
ตัวไหนกันแล้วเจ้าอ่ะ
ตัวหนึ่งหมื่นสามตัวหนึ่งหมื่นสอง
ตัวนี้สามพันห้าเดี๋ยวตัวเนี้ย
ตัวตัวกลางครับ
ตัวกลางสามพันห้าตัวนี้หมื่นสามพัน
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสองศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าเอาครับเอาเบิ่งรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หมื่นสามพันตัวกลางหมื่นสามพันห้าตัวท้ายหมื่นสองพันเอาเบิ่งครับ
ครับ ครับ
เป็นงอแม่สาวเนาะประมาณเนาะ
ครับแม่สาว
ได้ปียังเนี่ยเหรอ
ได้ตัวกลางครับ
ตัวนี้เด้
ตัวกลางได้ปีแล้วครับตัวนี้ก็ได้ปีแล้ว
อืม
ได้ปีนี่ทุกตัวแหละ
อืมบามัน โอ้ยาวดีเนาะตัวนี้เนาะ สูงกับประมาณร้อยเท่าไหร่นี่คือประมาณเนี้ย
ร้อยสามสิบขึ้นนะครับร้อยสามหาประกัน
เนาะ สามห้าแปดสามสามเจ็ดสามแปดพุ่นละ
ตัวกลาง พูดนะครับตัวกลางมันดีแม่นร้อยสี่พูด
เออตัวนี้ร้อยสี่พุ่นละ
ครับ
ตัวพุ่นคือใหญ่กว่าหมูเป็นผู้สาวกันเดีย ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู
เป็น
ตัวนี้หมื่นสองพัน
บ่หลาย
หืม
ตลาดน้อยของเขาอยู่บ้านน้ำไปเองเนาะ
อืมเดี๋ยวใกล้เราเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นหน่อยเด้
ฮะ
เริ่มใหญ่ขึ้นในตลาดนะ เอาพ่อวุ้งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้หมวกไปใส่หมวกอะ
หมวกอยู่หน้ารถลืม
<laughs> ได้ยังวะ
ในหัวงามนะผมเนี่ยบุรา
ใส่ ใส่ไปไปเบิ้งไป ไปเบิ้งใส่ตัวไหนอะ
นี่เด้แบบรูปรอดีเลย
รถขาวๆรถขาวๆนั่นเดีย โอ้
โอ้วันนี้
เอามาเบิ้งมาเบิ้ง โอ้คือหล่อแท้เนี่ย พ่อบุ้งพ่อบุ้งตัวนี้ดิพ่อบุ้งตัวนี้ดิโอ้หล่อคือเจ้าของแท้เนาะบัดเนี่ย
ครับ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 
ว่าเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
ว่าไม่หลุดสิบห้า
ฮะ
โมหลุดสิบห้า
สิบหมื่นห้าพันเดียว
เออ
โอ้ห้องไว้คนขายได้ที่หมื่นห้าพันน่ะ
มองขายห้องไว้หกสิบห้า
เท่าไหร่นะ
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อยแต่บองขายหมื่นห้าพัน
อ่า
เออเอาครับฝากบอกบอกเบอร์เนี่ยพ่อ
ครับ เออศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์นี่ครับเอาหมื่นหกพันห้าร้อยราคาห้องครับ
ครับ
แต่บองขายหมื่นห้าพัน
ครับ
เอาก็ว่าบองขายได้เพียงเท่านั้น
ก็ว่ามันขายละ
<laughs> เอาหมื่นห้าพันครับบองขายเลยบรถ
ไป ให้ของเจ้าขนาด
อุ่นเด้ของผมตัวน้อยๆพุ่นนะ เอาเบิ้งพ่อเนตร พ่อเนตรสวัสดีครับผม
ครับ
ไม่มาแม่ลูกเตียงใดเนี่ย
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกคู่นานี่เดีย
ครับ
อ๋อเท่าไหร่แม่ลูกคู่เนี่ย
หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
หมื่นสามพันถ้าพูดได้เห็นขาคุณเด้
ครับ ตัวนั้น
ตัว
ห้าพันห้า
ตู้ตัวแม่
ตัวเมีย
โอ้มาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวไปค่อยเบิ้งรายละเอียดอีกทีนึงไอ้ลูกตัวแม่คือกันเด้เนี่ยตัว ศูนย์หกห้าเจ็ดสองหนึ่งห้าห้าสามเก้าเอาหมื่นสามพันกับห้าร้อยเดีย
ครับ
เอามาเบิ้งพ่อ มันเป็นงอที่ตัวไหนเนี่ย งอลูกที่ตัวไหน
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเนาะโอ้เป็นงอสายไทยเอาตายแล้วเป็นยังนะ
เอาลมพัดตามเลยสิเหรอ
โอ้เตี๋ย <laughs> เออเอา นี่ครับ หมื่นสามพันกับห้าร้อยอืมนี่ครับ ลูกตัวเมีย ตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวนี้ห้าพันเดีย ห้าพันห้าร้อย อ๋อครับโทรหาเราแล้วครับเรื่องอยากได้ครับตัวน้อยๆอ๋อ ตัวนี้ของผู้ใดวุ้นเนี่ยบามันเนี่ย
ทำไม เพิ่น
อืมเดี๋ยวไปไปถามของพ่อปึ้งก่อน พ่อปึ้งก่อน เอานอนแล้วผู้บ่าวเนี่ยโอ้ยจะเฝ้านอน นอนแล้วนอนแล้วโอ้ยนอนไปแท้
กูละ
เอาพ่อปึ้ง
ว่าต้องไปตันในต้นเลยว่า เอาก็ยังว่ามันว่า
เอา เจ้าขายไปรถ
ต้นกว่า
พ่อปึ้ง
เจ้าขายเอารถเจ้าขายเพิ่นจ้างรถเอา
พ่อปึ้ง มาสวัสดีครับมาเบิ้งพ่อปึ้งด้วยเนี่ยผู้บ่าวรอๆเนี่ยมันนอนตื่นแล้วเมื่อกี้เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
เอาอยากอยากได้เจ็ดพันดีกว่าอยากได้เจ็ด
อยากได้เจ็ดพันนี่พอวะเจ้
เจ้าขาย
เอาอยากได้เจ็ดพันก็จิบ่ได้เจ็ดพันอยู่เลยเหรอ
กว่า
มันก็เป็นผู้บ่าวด้วยเนี่ย
เราจะได้ค่ารถห้าร้อยเป็นสิบสองพอดี
แม่น
ร้อยพันหา
เออ
เนี่ยแจ้งในผู้นี้ผู้แจ้งกับ
เอาเนี่ยครับเจ็ดพันครับเดี๋ยวไปถามเบอร์เพิ่นแน่
มันซอยกันทุกคน
เจ้าดีกว่าที่เป็นสูงคน
นี่มันซอยกันทุกคน
ค่าน้ำมันนี่เพื่ออาจารย์ขึ้นมาจังว่า
บอกมัน
ค่าน้ำมันบ่เป็นหน่อยเด้
มันอยู่พี่ที่เสีย มันไปทางพุ่นตัวเจ้าไปมันเจ้าไปบ้านพี่ดีกว่าห้าร้อยนะ อุ้ยมันบ่ถึงดอกนะหัวมัน
บ้าที่เขาไอ้ที่มาที่มาแล้ว
เบิ้งเปียงเนี่ยเบิ้งเปียงเนี่ยเนี่ยที่เส้นรถเนี่ย
เจ้าก่อน
ผมว่าเจ็ดพันเรื่องนะ
อืม
เหยียบเหยียบ โอ้ยว่ามันอยู่ โอ้ย โอ้ก็ยุ่ยว่ากับรถผมนี่ได้เนี่ย ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสามศูนย์ห้าสาม
ครับ ครับพ่อปึงเนาะเจ็ดพันครับผมเอา
ครับครับว่าเจ็ดพันว่าไว้ตลอดจะได้เท่าไหร่บัว
ว่าไว้ ได้อยู่ดอก
ว่าว่าว่าช่วงหกพันตั้งแต่สองนัดที่แล้วกว่า
นั่น
เออ
บ่มีดอกเดี๋ยวนี้ให้ได้เขียนรูปเอา
โอ้โหรอจัง เอาตัวนี้ไปน้ำเจ้า ฟังเอาบักตนมาไปน้ำเจ้าไปนะ เบิ้งถามเราต้นน้อยก็มีตำหนิบ่ต้องเอาก็ว่าต้นตัว
อ๋อครับเพิ่นให้กันไปแล้วห้าพันเราบ่ขายแล้วครับเราห้องไว้เจ็ดพัน เอาเบิ้งครับเนี่ยกำลังตัวราคากันอยู่บนเนี่ย
ขายเท่าใดไอ้พันหนึ่งดิ
อันนี้ของห้อยเกต <coughs> ว่าไม่จามมาตัวหนึ่ง ครับเบิ้งตัวนี้เขาขายกันแล้วครับหมื่นกับหนึ่งพันครับลูกลูกตัวผู้พี่น้องตัวแม่จอย ขายกันแล้วครับเนี่ยครับหมื่นกับหนึ่งพันได้สองตัวหมดแล้วครับพี่น้อง
ขายงานน่ะนี่ขาย ขายแน่นขาย
ตัวนี้หมื่นกับหนึ่งพันครับเขาขายกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อไทยเบิ้ง เนี่ยผู้นะ ตัวนี้ขาวนี่เดี๋ยวจะไปถามห้อยเกตเบิ้งครับว่าจากบาท หัวแม่จามครับ ถามราคามาให้ได้พี่น้องเด้อของห้อยแหล่ครับผม เป็นของผมมาแม่สาวตัวเนี้ย สูงกับประมาณร้อยสามสิบห้ากับร้อยสี่สิบครับ ผมมาเท่าไหร่เนี่ยสาวเนี่ย เปิดไปเท่าไหร่
ว่าสิบสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อย เขียนรหัสให้พร้อมด้วยเนี่ยหกหกอย่างบนเนี่ยเป็นแม่สาวนะพ่อมาเนาะ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบแล้วครับเนี่ย สีแดง เอาบอกเบอร์พ่อมา
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง
พ่อมา
พ่อมา
ครับผม
มันไอ้ช่วย ผมว่าไอ้ ลุงตายกันเนี่ย
ฮาชิตสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเอานี่ได้กูผู้มาเนี่ยนะ
เต็งว่าผูมาครับ
สาย
สายขุนนะครับ
จังใดเนี่ย สายขุนก็ได้เป็นคุ้มฝูงได้บ่เนี่ยฮะ
ครับผม ครับเป็นคุ้มฝูงก็ได้ครับ สีแดงแป๊ดครับเนี่ย
เนาะ อืมสูงหลายบันไดเนี่ยพ่อให้
ไอ้ความสูงก็อยู่ประมาณ ร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ
เนาะ
ครับมันงัวยังอายุนี่อยู่
สามห้าบักลบ จักปีแล้วเนี่ย
ปีกว่าๆนี่ครับเนี่ย
อืมปีกว่าๆเนาะ
ปีกว่าๆครับเขาเขาก็คือที่บ่ออกดอกครับเพราะตุปุเนี่ยเขาบ่ออกดอก
หัวโล้นบ่ตีนะ หัว หัวตุปุ อืมแสดงว่าเขาเขาอันเฮ็ดยาไว้แต่น้อยได้เนี่ยเนาะแล้วมันมันบ่เบิดเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืมเอาบอกเบอร์
ศูนย์เก้าสามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งเก้าแปดครับ
เปิดราคาบ่ตอนนี้
เปิดอยู่ครับ
เปิดเลย
เปิดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยครับเนี่ยต่อได้ครับผมครับผมครับ
หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเนาะต่อได้อยู่เนาะแข้งขาดีเอาห้อยห้อยชิดก่อนมันหมานครับผม
ครับผม
เอาถ่ายรายละเอียดไปเบิ่ง ฮะ เออนั่นก็แม่นเดียวอ๋อเอาเดี๋ยวผมจะเอานี่ดอก
ได้รถเป้ามาดอกผู้เฒ่าซื้อได้ สามสี่ห้าห้าตัวครับมันนี่นะ มาซื้อเป็นผู้ซื้อไอ้หมู่ไหม
หมื่นห้าพัน หมื่นหกพันห้าร้อยครับต่อห้องไปครับ
โอ้ยของเราตัวแม่ด้วยแม่งามด้วยแม่นบ่
เอาพี่น้องวันนี้จะขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน หนองขามมาสมีได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวน้ำครับวันนี้สวัสดีครับ